อีกหนึ่งซีรีส์ค่ะที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูมากๆเลยนะหลังจากที่น้องญาญ่าอุรัสยาค่ะกระโดดมาเล่นซีรีส์ใน Netflix ค่ะคุณผู้ชมคะกับชื่อเรื่องแปลกมากๆเป็นคดีฆาตกรรมนะคุณผู้ชมกับซีรีส์ดาหลาบุปผาฆาตกรรมนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดอกไม้นะไม่รู้เหมือนกันว่าดอกไม้ดอกไหนเนี่ยจะเป็นคนฆ่าเพราะเรื่องราวเรื่องนี้ค่ะเป็นการสืบสวนสอบสวนนะคุณผู้ชมที่อยากให้ผู้ชมได้ดูเพราะซีรีส์เรื่องนี้ค่ะผ่านการเขียนจากคุณปราบดาหยุ่นนะคุณผู้ชมรวมไปถึงผู้กำกับคนเก่งผู้หญิงเก่ง2คนด้วยกันและที่สำคัญไปมากกว่านั้นซีรีส์เรื่องนี้จะถูกนำออกมาฉายค่ะ190 ประเทศทั่วโลกจะได้ดูอย่างแน่นอนฝีมือของคนไทยนะตั้งแต่เรื่องของการประพันธ์จนถึงฝีมือเรื่องของการแสดงค่ะนักแสดงมากฝีมือมากมายอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ดาหลาบุปผาฆาตกรรมเป็นเรื่องราวการฆาตกรรมกันค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยสังคมชั้นสูงเนี่ยมันมีเรื่องราวเยอะมากความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นเยอะมากๆเช่นกันและที่สำคัญไปมากกว่านั้นอันนี้ในซีรีส์นะคุณผู้ชมการตายของว่าที่นายกคนใหม่ค่ะณสตูดิโอดอกไม้ของนักจัดดอกไม้ชื่อดังนะคะโดยโอมอนุสรณ์เนี่ยแหละค่ะนักการเมืองอนาคตไกลจากพรรคเพื่อสังคมไทยพรรคเพื่อสังคมไทยนะคุณผู้ชมถูกพบเป็นศพท่ามกลางมวลดอกไม้ซึ่งดอกไม้นี้เนี่ยเขาเตรียมไว้ สำหรับงานวิวาห์ที่จะแต่งงานเนี่ยแหละและนายกว่าที่นายกท่านนี้เนี่ยนะคะเขาก็เดินหน้าหาเสียงกับแคมเปญเฟมินิสต์นั่นเองค่ะเรื่องของความเท่าเทียมนะคะที่จะเกิดขึ้นในสังคมและเขาก็ถูกจับตามองว่าเป็นแคนดิเดตนายกเป็นว่าที่นายกเลยเพราะความสามารถเพราะรูปลักษณ์ที่ดูโดดเด่นหล่อด้วยนะคุณผู้ชมและว่าที่เจ้าบ่าวตระกูลดังค่ะคุณผู้ชมซึ่งเขาจะเข้าสู่ประตูวิวาห์เร็วๆนี้กับคุณริสานริสานะฮะทายาทตระกูลดังมหาเศรษฐีของประเทศเลยค่ะการแต่งงานครั้งนี้ก็อยู่ในความสนใจของคนทั้งประเทศค่ะการเชื่อมตระกูลสองตระกูลนี้นั่นเองแต่เรื่องราวมันเกิดขึ้นนั่นคือการตายของว่าที่นายกเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะตายที่ไหนตายในสตูดิโอดอกไม้ตายในงานแต่งนะฮะเรื่องราวของดาราค่ะรับบทโดยน้องญาญ่าอุรัสยาเนี่ยแหละนักจัดดอกไม้ผู้เนรมิต ให้ดอกไม้มวลบุพชาติต่างๆนะฮะในงานวิวาในครั้งนี้สวยสดอลังการนะฮะและการแต่งงานกับการเป็นการเสียชีวิตครั้งนี้ได้อย่างไร ซึ่งต้องบอกค่ะคุณผู้ชมคะผู้กำกับคนเก่ง ไม่ว่าจะเป็นคุณฐานิกา เจนเจษดา และคุณเอลิซาเปียงนะฮะก็คือเขาพร้อมที่จะกำกับ และมุมมองของผู้หญิงในการกำกับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะนักเขียนรางวัลซีไรต์ค่ะ อย่างคุณปราบดาหยุ่นเนี่ยขึ้นแท่นนะฮะเป็นผู้อำนวยการสร้างซีรีส์เรื่องนี้ด้วย และที่สำคัญอย่างที่บอกว่านักแสดงแต่ละคนชื่อเสียงไม่ธรรมดา น้องญาญ่าอุรัสยา น้องแพชญานิตน้องนภัสนะคุณผู้ชม รวมไปถึงน้องริววชิรวิชญ์และทัพนักแสดงอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณรอนบรรจงสร้าง คุณอำอมรินทร์คุณภูวินนะฮะน้องมิวสิกแพรวา น้องแฟรี่กิรณา คุณโดนัทมนัสนันแม่เดือนเต็มค่ะ รวมไปถึงนะนักแสดงอีกมากมายที่จะมาร่วมค้นหาฆาตกรรม ใครคือฆาตกร ใครเป็นคนฆ่า แล้วดอกไม้มันเกี่ยวข้องอะไรกับการตายของว่าที่นายกในครั้งนี้นะฮะจำชื่อเรื่องซีรีส์นี้ให้ดีเลย ดาหลาบุปผาฆาตกรรม ชื่อเรื่องนี้จริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดอกไม้เนี่ยแหละแต่ดอกไม้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการฆ่าได้ไง และการฆ่าในครั้งนี้ค่ะ มันอาจจะสอดแทรกมา ในเรื่องของดอกไม้แต่ละชนิดดอกไม้แต่ละประเภทก็เป็นได้นะคุณผู้ชม ถึงบอกว่านี่คือความแปลกใหม่ของซีรีส์เรื่องนี้ของเขาเรียกว่าการประพันธ์เรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างละเอียดอ่อนละเมียดละไมดารารับบทโดยน้องญาญ่าตัวเอกของเรื่องเนี่ยนะคุณผู้ชมคะจะต้องมีเรื่องของการสืบสวนสอบสวนด้วย เพราะเธอก็ตกเป็นผู้ต้องหาด้วย หรือผู้ต้องสงสัย เพราะเธอเป็นคนจัดดอกไม้เนรมิตงานนี้ ให้สวยสดงดงามด้วยมวลบุพชาติ แต่บุพชาตินี้กับฆ่าชีวิตว่าที่นายกคนชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศแบบนี้นะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้แฮชแท็กที่บอกว่าใครฆ่าโอม นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะและใครเป็นคนฆ่าและดอกไม้มาเกี่ยวอะไรด้วยเขาบอกมาเขามีการสะท้อนให้เห็นถึงขั้นนี้เลยนะคุณผู้ชม บอกว่าความเน่าเฟะในสังคมชั้นสูง ซ่อนอยู่ใต้กลีบดอกไม้หลากสีนานาพันธุ์ ดาหลาบุปผาฆาตกรรมเนี่ยเป็นซีรีส์นะฮะอีกแนวหนึ่งที่อยากให้คนได้ดูเพราะว่าเป็นแนวสืบสวน สอบสวน ละเอียดอ่อนละเมียดละไมและงดงามด้วยมวลบุปผชาติมวลดอกไม้ รวมไปถึงนักแสดงแต่ละคนเนี่ยนะคุณผู้ชมฝีมือการแสดงสุดยอดมากๆ เอาเป็นว่าอีกไม่นานเกินรอค่ะ เราจะได้ชมซีรีส์เรื่องนี้พร้อมกันทั่วโลกนะ อีก 190 ประเทศทาง Netflix นะ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติ เหล่าดารานักแสดงนะคะเขาก็เรียกว่ากระโดดมา ร่วมงานหรือว่ามาเล่นซีรีส์ให้พวกเราได้เห็นรวมไปถึงซีรีส์เหล่านั้นเนี่ยดังไกลไปในระดับ global เรียบร้อยแล้วด้วยนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เราจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของคนไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นผู้กำกับทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่จะดังไกลไปทั่วโลกอย่างแน่นอนฝากด้วยกับซีรีส์เรื่องนี้ดาหลาบุปผาฆาตกรรมทาง Netflix ค่ะไม่ดูไม่ได้แล้วนะฮะ